แพรรี่เดือดจัดไลฟ์เฟซบุ๊กจวกลีน่าจังกระชากวิกผมกลางรายการมดดำลั่นต่ำทรามมากเมื่อวานนี้ครับแพรรี่ไพรวัลย์ วรรณบุตรนั้นครับเดือดจัดไลฟ์เฟซบุ๊กกลางดึกหลังถูกลีน่าจังนะครับดึงวิกผมจนหลุดระหว่างถ่ายทำรายการของมดดำคชาภาพิธีกรชื่อดังทำเอาแพรรี่นะครับถึงกับเสียความรู้สึกอย่างมากเพราะแพรรี่รักวิกผมนี้มากแต่กลับทำให้เสียความรู้สึกและไม่ให้เกียรติกันโดยแพรรี่นั้นเธอกล่าวในกลางไลฟ์สด Facebook ของเธอบอกว่าอย่าทำนิสัยต่ำแบบนี้ไม่ว่ากับใครซึ่งบางช่วงในไลฟ์นะครับแพรรี่ก็ได้พูดว่าวันนี้ได้รับเชิญไปออกรายการพี่มดดำเป็นรายการช่อง YouTube แล้วก็ได้ไปบ้านพี่มดดำโดยไม่รู้ว่าลีน่าจังนั้นจะมาถ่ายทำรายการด้วยแต่เป็นคนละเทปกัน ซึ่งมันจะถ่ายจบอยู่แล้วแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรกับคนอย่างลีน่าจังอีกเพราะเคยให้อภัยกันไปแล้วคู่นี้นะครับเขาเคยมีปัญหากันซึ่งก็พยายามอดทนที่เคยถูกด่าแม้จะโดนใช้ถ้อยคำบูลลี่ต่างๆนานาแต่ก็อดทนได้แต่วันนี้ทนไม่ได้ เล่นกับเราเกินเบอร์อยู่ดีๆนั้นก็มากระชากวิกเราถือเป็นการหมิ่นศักดิ์ศรีอย่างมาก คือคุณมีสิทธิ์อะไรมาดึงวิกผมฉันดิฉันทำงานอยู่ แล้วก็ต้องไปถ่ายทำงานต่อ ซึ่งจังหวะนั้นครับอยู่ดีๆกอดกันอยู่ดีๆครับก็เข้ามากระชากวิกผมซะอย่างนั้นจังหวะนั้นแพรรี่บอกว่ารู้สึกแย่ระดับ10คือเดินไปเข้าห้องน้ำก็ฮึบๆอยู่ในใจหลายครั้งตอนนั้นรู้สึกว่ามันเสียความรู้สึกไปแล้วคืออยากกลับตอนนั้นเลยแต่ด้วยความที่มดดำให้เกียรติเชิญเราไปออกรายการ เราก็ยิ้มสู้บอกว่าไม่เป็นไรแต่ความรู้สึกของเรานั้นมันแย่มากอ่ะคุณผู้ชมลองดูช็อตนี้ครับลีน่าจังกับแพรรี่นั้นเข้ามากอดกันครับก็ไม่มีอะไรครับ อยู่ๆครับโดนกระชากผมซะงั้นโอ้โหช็อตนี้ถึงกับหน้าเงิบไปเลยแต่เธอก็ยังตั้งสติเพื่อถ่ายทำรายการต่อ ซึ่งถ้ามาดูอีกมุมหนึ่งครับจะเห็นชัดมาก แพรรี่นั้นเธอถูกกระชากจนหน้าหงายเงิบไปเลย ดูดีๆครับช็อตนี้โอ้โห ต้องบอกว่าแพรรี่นั้นเธอตั้งสติได้ดีมากๆ แพรรี่นะครับเธอก็ยังพูดในไลฟ์สดของเธออีกว่าเรื่องของการให้เกียรติคนอื่นการเคารพคนอื่นนั้นมันเป็นมารยาทพื้นฐานไม่มีใครมาตลกกับการที่ตัวเองถูกทำให้อับอายต่อหน้าสาธารณชนหรอกคุณแก่แล้วแต่ทำไมคุณทำพฤติกรรมของคุณมันทรามขนาดนั้น เหมือนคนไม่ได้ถูกอบรมสั่งสอนเรื่องมารยาทไม่ว่ากับใครก็ควรให้เกียรติเขาโดยเฉพาะคนที่เป็น LGBTQ พวกเขาก็คือเพศทางเลือกเขามีหัวใจทุกคนมีความรู้สึก ดิฉันยินยอมให้คุณกระชากวิกดิฉันหรือเปล่า ดิฉันไม่มีทางให้อภัยคุณแล้วคุณกับดิฉันไม่มีทางร่วมงานกันอีกดิฉันไม่โกรธแต่ไม่ให้อภัยเพราะวิกมันก็เหมือนครูของดิฉันวิกมันคือเครื่องมือทำมาหากินของดิฉันวิกมันคือความเป็นแพรรี่ในตัวของดิฉันคุณไม่มีสิทธิละเมิดความเป็นตัวตนของคนอื่น อันนี้มันต่ำเกินที่จะให้อภัยจริงๆมันทรามเกินไป เลิกทำนิสัยแบบนี้ดิฉันไม่ตลกกับคุณ ที่หลายครั้งดิฉันยอมให้คุณนั่นมันคือการให้เกียรติคนอย่างคุณไม่มีทางได้เกียรติจากดิฉันแม้แต่แม่ดิฉันก็ไม่เรียกแล้วไม่ต้องมาเจอกันอีกไม่ต้องมาขอโทษกันด้วยคือพฤติกรรมที่คุณทำกับคนอื่นมันควรได้รับเกียรติจากคนอื่นตรงไหนคุณลองทบทวนดูว่าพฤติกรรมที่คุณทำกับฉันวันนี้มันน่าตำหนิขนาดไหนมันน่ารังเกียจยังไง ทุกอย่างมันอยู่ที่พฤติกรรมของคุณการดึงวิกมันคือการเหยียดหยามกลับไปทบทวนพฤติกรรมสันดานของตัวเองได้แล้วนะคะมันไม่ใช่แค่นิสัยแล้วค่ะเพราะนิสัยมันเบาไปแพรรี่ไพรวัลย์เธอกล่าวในไลฟ์สด
เราก็พยายามแบบฝืนขำไปแหละแต่จริงๆเรารู้สึกว่ามันไม่ขำหรอก เพราะมันไม่ใช่เป็นการแบบหยอกล้อแซวกันแบบที่แบบอย่างพี่มดดำอย่างแม่อีกคนหนึ่งเขาชื่อพี่อะไรนะ ที่เขาเป็น After ยำอ่ะนั่นเขาน่ารักนะทั้งสองคนเกิดเหตุขึ้นเขารีบมา take care ฉันเลยขอบคุณทั้งสองคนว่าเขาเข้าใจความรู้สึกเราแต่เราไม่ขำด้วยไง เล่นกับเราเกินเบอร์อยู่ดีมากระชากวิกเรา มันคือการ เหยียดมันคือการหมิ่นศักดิ์ศรี สำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่ามันคือการหมิ่นศักดิ์ศรีดิฉันไม่ใช่ตัวตลก คุณมีสิทธิ์อะไรมาดึงวิกดิฉันดิฉันทำงานอยู่และดิฉันก็จะต้องถ่ายงานให้ลูกค้าอีกวันนี้ดิฉันไปรีวิวน้ำหอมให้มาดามฟินน้ำหอมเขาหอมจริง ก็เดี๋ยวไลฟ์เสร็จก็จะต้องถ่ายงานให้เขาตอบว่าลูกค้าเขาขอว่า ขอคลิปสั้น แล้วอยู่ดีๆก็แบบความกระล่อนไงด้วยความนิสัยนางอะกระล่อนก็แบบดิฉันก็ยอนางปุ๊บนางจะมากอดพอจังหวะกอดดิฉันก็นึกว่าไม่นึกไม่ถึงว่านางจะมากระชากวิกดิฉันออกแล้วมันกระชากแบบหลุดไปเลยนะอันนี้จะเห็นเลยว่าวิกมันไม่เข้ารูปเข้ารอยแล้วเพราะมันถูกกระชากออก จังหวะนั้นคือดิฉันแบบ ดิฉันรู้สึกแย่ระดับ10ถ้ามี10ระดับก็คือระดับ10ดิฉันรู้สึกแย่มากเลยฉันเดินไปห้องน้ำดิฉันต้อง ฮึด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 อยู่ในใจ แต่ตอนนั้นความรู้สึกมันเสียไปแล้วมันแบบอยากกลับแล้วอยากกลับแล้วอยากตอนนี้เลยอยากกลับแล้วอยากขึ้นรถตอนนี้เลย แต่ด้วยแบบ พี่มดดำ เขาให้เกียรติเชิญเราไป เราก็ต้องแบบยิ้มนู่นนี่ไม่เป็นไรอะไร แต่จริงๆความรู้สึก มันแย่มาก ดิฉันว่าเรื่องการให้เกียรติคนอื่นการเคารพคนอื่นการรู้จักมารยาทและขอบเขตมันคือเรื่องพื้นฐาน ไม่มีใครตลกกับการที่ตัวเองถูกทำให้ อับอายต่อหน้าสาธารณชน ไม่มีใครแน่นอนไม่มีใครรู้สึก
ทำไมพี่หม่ำจกมกกูไปเล่นออกรายการพี่หม่ำคนดูเป็น10 ล้านเลยพี่หม่ำก็ไม่เคยโกรธที่จะมาโพสต์ด่ากู พี่โน้ตเชิญยิ้มกูก็เล่นกับเขาในรายการโจ๊กแต่โจ๊กเขาก็ไม่เคยด่ากู หนุ่มกรรชัยยังไม่เคยไปโพสต์ด่ากูแบบนี้เลยทั้งที่โหนกระแสเขาโทรมากูก็เล่นกับหนุ่มเขา มันคือการแสดง แจ็คแฟนฉันเนี่ยกูทั้งตบหัวทั้งถีบลงจากเตียงรายการแฟนฉันหนึ่งคืนน่ะ ขวัญใจน่ารักแม่แจ็คเขายัง เรียกฉันลูกสะใภ้ทุกคำเลยผัวเธอผัวเขามันก็คือการแสดง มันดูแจ็คแฟนฉันทำไมอยู่ในวงการนี้ตั้งเกือบ10 กว่าปี ทำไมมดดำเมตตา ให้งานให้เงิน อยู่วงการนี้มันต้องใจกว้างๆ อย่าดังแล้วลืมตัว ตอนนี้ช่องอมรินทร์ทีวีเขาเมตตามึงเขาให้มึงเป็นพิธีกร ผู้ประกาศข่าว แต่การเป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าวเนี่ยการที่มึงไปโพสต์ด่ากูอีขยะเปียกอีแก่อย่างเงี้ย มันเหมาะสมไหมอ่ะ คือจริงกูแก่เพราะกู64แต่ว่ากูเป็นขยะเปียกว่ากูมารยาทต่ำทรามอะไรอย่างเงี้ย มันคือการแสดงหรือเปล่าแต่ชีวิตจริงที่กูเจอมึงก็ไม่มีอะไรกูก็มอบดอกไม้ให้มึงเวลาหลังจากแสดงเสร็จแล้วกูยังไปกระซิบบอกมึงเลยว่านี่คือการแสดงนะ